สวัสดีค่ะ ครูโอ ATDI คนเดิมนะคะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคการเตรียมตัวสอบ TOEIC สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยสอบควรเริ่มต้นทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คือการทวน Basic Grammar สำคัญมากนะ โดยที่เป้าหมายของเราเนี่ยคืออย่างน้อยๆเลยเนี่ยเราควรที่จะต้องแยกส่วนประกอบของประโยคได้ รู้ว่าคำนี้หมายถึงอะไรในประโยค สิ่งนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยแปลความหมายของประโยคได้เป็นอย่างดีและถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งสำหรับการเรียน Grammar นั้นเนี่ย ATDI เนี่ยเขาก็จัดเต็มให้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Basic 1 แล้วก็ Basic 2 เรามีคอร์สให้เรียนจบครบทุกเรื่องเรียกว่าปูพื้นฐานตั้งแต่ 0 จนถึง 100 เลยนะคะ และระหว่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าคอร์สในส่วนของ TOEIC ควบคู่ไปด้วยได้ ต่อมาสิ่งที่ต้องทำเลยเนี่ยคือการเข้าใจประโยคแต่ละประโยคเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แปลความหมายได้อย่างถูกต้อง ถัดไปคำศัพท์สำคัญมากนะคำศัพท์เรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่เรียกว่าเริ่มต้นเตรียมตัวสอบ คือเวลาที่เราเนี่ยเจอคำศัพท์ไหนที่เราอาจจะไม่รู้เราต้องทำยังไงคะ จดและเอามาท่อง ยิ่งเรามีคลังคำศัพท์รู้มากเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสในการได้คะแนน TOEIC มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ต่อไปมีการสอบฟังใช่ไหมฉะนั้นต้องทำยังไง ฝึกทักษะการฟังบ่อยๆ จากบทสนทนาหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่ายากสำหรับใครหลายๆคนนั่นคือการฟัง เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยให้เราเริ่มต้นจากการทำอะไรดีเอ่ย ดูหนังฟังเพลงพร้อมกับเปิดซับภาษาอังกฤษไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเทียบคำกับการออกเสียงไปพร้อมๆกัน และในตัวข้อสอบ TOEIC ของเราเองเนี่ยโดยส่วนมากก็จะเป็นข้อสอบแนวสนทนาในชีวิตประจำวัน ซึ่งเมื่อเราเนี่ยเปิดใจฟังภาษาอังกฤษบ่อยๆใช่ไหมคะ สุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยจับจุดได้ถูกว่าผู้พูดต้องการสื่อความหมายอะไร สถานการณ์อะไรอยู่บริบทไหน โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำก็ได้นะ จากนั้นเนี่ยจึงค่อยไปเริ่มฝึกจากตัวข้อสอบจริง ๆ ที่สามารถหาได้เพิ่มตามหนังสือเว็บไซต์ทั่วไปหรือว่า ATDI เนี่ยเราก็มีการรวมคลังข้อสอบเอาไว้ให้เราได้ฝึกทำเช่นกันค่ะ สุดท้ายอย่าลืมฝึกทำข้อสอบ TOEIC ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถึงแม้จะบอกว่าฉันเป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่แล้ว หรือคิดว่าเราฝึกเรียนรู้เทคนิคจากอาจารย์ที่ ATDI ไปพอสมควร แต่ต้องไม่ประมาทกับสนามข้อสอบเด็ดขาด ข้อสอบ 200 ข้อกับเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง เรียกง่ายๆ ตกข้อแล้วประมาณ 36 วินาทีเอง แม้แต่คนที่คล่องภาษาอังกฤษหลายๆคนเนี่ยยังตกมาตายกับการทำข้อสอบมานักต่อนักแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้วิธีการจัดการบริหารเวลาให้ดี สมัยนี้มีข้อสอบฟรีให้ทำมากมาย อย่าลืมไปลองวิชาที่เราฝึกกันมาในห้องเรียนเนี่ยกับข้อสอบจริงด้วยก่อนลงสนาม จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่ากับค่าสอบมากด้วยนะคะ อย่ารอช้ามาเตรียมความพร้อมกันก่อนลงสนามจริงที่ ATDI กันก่อนดีกว่า เราไม่ได้แค่สอน TOEIC แต่เราปูพื้นฐานให้ผู้เรียนเนี่ยตั้งแต่จาก0จนไปถึง 100 และพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่ารอช้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ contact ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ